ภายในงานคณะสงฆ์นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีสักการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบแปด ปี หลวงพ่อธัมมชโย โดยพระครูภาวนาวิเทศ ได้เปิดกรวยสักการะ ส่วนสาธุชนก็ได้วางดอกไม้มงคลสักการะ จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปแก้วถวายสักการะ โดยมีกัลยาณมิตรภาสวรบุญมาก เป็นประธานจุดประทีป นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า สร้างอาคาร แปดสิบ ปี โดยมีกัลยาณมิตรแก้ว กัลยาณมิตรทอม บูด เป็นประธานทอดผ้าป่า พิธีถวายกองบุญส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล โดยมีกัลยาณมิตรด๊อกเตอร์สิทธิ์ชัยสุโรจน์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานถวายกองบุญส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรด๊อกเตอร์จุฑามาศสุขบันเทิงเป็นประธาน ส่วนพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรแก้ว กัลยาณมิตรทอม บูด เป็นประธานถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปแปรอักษรกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ดวง เนื่องในวันคุ้มครองโลก และอธิษฐานจิตให้ชาวโลกทุกคนพบสันติสุขภายในค่ะ